เตี๋ยวต้มยำกลางสวนร้านลับๆชามละแค่ 35 40 มีกากหมูที่เจียวเองหอมมากๆมันลับแค่ไหนดูเอาเองแกรถยนต์เข้าไม่ได้นะจ๊ะต้องนั่งพี่วินเข้าไปพอถึงแล้วสิ่งที่เห็นก็คือร้านเขาเล็กแต่บรรยากาศดีมากแล้วจุดเด่นหนึ่งที่เราเห็นเลยของร้านตัวหมูชิ้นเนี่ยแหละหั่นหนาแบบนี้แต่กินเข้าไปแล้วเนื้อนุ่มเลยนะเมนูแรกที่มาแล้วต้องสั่งก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแกชอบกากหมูของเขามากมันหอมอ่ะตัวถั่วเขาก็ทำเองตำเองหมดเลยใส่ใจทุกอย่างจริงๆแล้วไม่แปลกใจเลยเพราะนี่คือร้านอาหารธงฟ้าที่เป็นหนึ่งในโครงการของกรมการค้าภายในราคามันก็จะดีมากแล้วให้เยอะและอีกเมนูไฮไลท์ที่อยากแนะนำจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งแกเส้นอะไรก็ได้บอกก่อนเลยว่าเขาใส่เครื่องให้แน่นมากๆที่แกเห็นตอนนี้ชามนี้แค่ 35 บาทเขาใส่ให้ครบทั้งปลาเส้นลูกชิ้นหมูสับตับหมูชิ้นแต่ถ้าใครคิดว่าชามเมื่อกี้ยังแน่นไม่พอแนะนำชามนี้เลยพิเศษ 40 เลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเส้นเกี๊ยมอีนี่แค่เห็นตอนเขาหยิบเครื่องใส่ชามก็ตกใจแล้วว่าเขาให้เยอะมากๆทีเด็ดอีกอย่างของเขาก็น้ำซุปนี่แหละแกขอน้ำซุปเพิ่มเยอะๆได้เลยนะเขาไม่กักและนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวกลางสวนบางประทุนแถวถนนเส้นกัลปพฤกษ์เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารธงฟ้าที่อร่อยและคุณภาพดีสะอาดและราคาประหยัดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่น่ามานั่งชิลมากๆร้านเขาจะปิดทุกวันพุธนะจริงอยากให้ลองมาเสาร์อาทิตย์ว่าเย็นตาโฟที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กันแต่ใดๆคือตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำก่อนแกใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้งแนะนำต้องต้มยำเท่านั้นว่ากินกับเส้นบะหมี่คือเข้ากันมากๆเป็นรสชาติอร่อยที่ไม่ต้องปรุงเลยอะต้มยำแบบน้ำก็อร่อยจริงๆชามเดียว 35สำหรับเราก็จุกแล้วนะมาเจอเกี๊ยมอีพิเศษชามนี้ไปอีกดูเครื่องว่าเขาให้เยอะขนาดไหนตัวน้ำซุปเขาก็หอมกลมกล่อมชามนี้สามารถแบ่งกินได้2คนเลยนะแกแต่ที่ว่าอิ่มมันก็ยังไม่สู้ความอยากลองจัดเล็กแห้งธรรมดาไปอีกชามขอเน้นๆเลยกากหมูเยอะๆซึ่งพิจิตรเจ้าของร้านก็จัดให้สมใจนอกจากภาพรวมที่อร่อยแล้วเส้นเล็กเขาก็เหนียวนุ่มแต่ item นี้ที่เขาหากันให้ควักมาแล้วต้องรีบสั่งเพราะหมดไวมากน้ำมะพร้าวน้ำหอมจากสวนเนื้อฉ่ำๆแล้วปิดท้ายก่อนกลับด้วยนี่เลยกล้วยฉาบแบบบางกรอบที่บอกเลยว่าถ้าเผลอหยิบกินนี่คือหยุดไม่ได้เลยนะถุงนี้35 บาท3ถุงร้อยนี้ราคาหลักสิบก็อิ่มได้แล้วนะแกเพราะนี่คือร้านอาหารธงฟ้าร้านของคนฉลาดเลือก